โอเคผมก็ต้องกล่าวสวัสดีนะวัยรุ่นทุกคนกันด้วยนะก็สำหรับวันนี้นะพี่ก็อยู่ในเกม Free Fire กันอีกแล้วทุกคนก็สำหรับวันนี้มีกิจกรรมนะครับผมวันนี้เป็นวันอังคารนะทุกคนก็ <coughs> มันเป็นวันที่พี่จะมารีวิวให้ดูใช่ไหมว่า กิจกรรมอะไรนะผมจะเข้าในวันอาทิตย์นี้บ้างนะครับ ทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับทุกคนนะก่อนจะไปดูนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะทุกคนก็จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ด้วยนะครับทุกคนโอเค ก็นะครับผมอย่างแรกนะผมที่จะมาในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้นะครับทุกคนนะก็ เป็นอะไรไม่ได้แล้วก็คือจะเป็น skin ปืนนะครับผม เอ็ม พี ไฟว์ นะครับผมระดับตำนานนะครับผมซึ่งมันเคยมาแล้วทุกคน <coughs> มันเคยมาแล้วรอบหนึ่งมั้งนะผมไม่แน่ใจนะครับผมก็คือจะเป็นปืนอินทนินนะผมมัจฉาวารีนะผม skin ปืนตำนานเนาะ อัตรายิงนะผมบวกสองนะครับผมแล้วก็บวกเจาะเกราะบวกหนึ่งด้วยนะผมแต่ว่าลด magazine นะผมซึ่งมันไม่มีผลเลยนะผมก็ พี่ว่าเป็นอีก skin ปืนหนึ่งที่น่าใช้น่าดูนะครับผมสำหรับ เอ็ม พี ไฟว์ ระดับตำนานนี้นะครับผมก็ เล่นครั้งแรกฟรีนะผมอันนี้ตู้นี้อันนี้พี่ไม่แน่ใจว่ามันจะมาแบบไหน น่าจะเป็น อ่า ตู้นี่ปะ เขาเรียกว่าเออช่างมันเถอะนะไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน อันนี้ไม่แต่ไม่น่าจะตู้สุ่มแปดทีหรือเปล่า นะครับผมไม่น่าจะใช่นะครับผมตามนั้นเนาะโอเคจะมาในวันที่สิบห้าแล้วผมก็ซึ่งคือคืนนี้นั่นเองนะทุกคนเดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้ดูละกันเนาะซึ่งอันอันนี้พี่ยังไม่มานะทุกคนยังไม่มีเออ โอเคแล้วผมก็อีกหนึ่งกิจกรรมผมที่จะมานะครับผมในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้นะผมก็จะเป็นนี่เลยครับผมเป็น อ่าชุดนะครับผมชุดจะผีจราชนนะทุกคน นี่ฮะนี่ เป็น Top Criminal Ghost นะครับผมซึ่งเป็นอันนี้นั่นเองนะทุกคนเป็น ชุดจราชนผีนะครับผมนี่ฮะ ประมาณนี้นะผมเป็น Ghost นะครับผม แล้วก็เนี่ยตอนแรกมันจะเป็นแบบนี้ไว้ทุกคนนี่ อ่าอันนี้เป็นนีออนนะผมอันนี้ Ghost นะครับผมก็เอามาทำเอฟเฟกต์นะครับผม นะครับผมก็ซึ่งจะมีเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับผมก็ นะครับผมในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนั่นเองนะผมก็รอดูได้เลยนะครับผม โอเค แล้วก็จะมีกิจกรรมนะผมอีกหนึ่งกิจกรรมเนี้ยผมอ่าชุดนะผมเป็นชุด Potential นะผมหนุ่มนักกล้ามกับสาวเอวลอยนะผมก็จะมาในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนั่นเองนะครับผมก็ซึ่ง สองชุดนี้พี่ว่ามันโอเคอยู่นะพี่ว่านะ ซึ่งคิดว่ามันโอเคอยู่นะทุกคนนะครับผม เนี่ยหนุ่มนักกล้ามกับสาวเอวลอยนะผมพี่ว่ามันโอเค เลยเนี่ยครับผม เออนะครับผมก็ใครรอก็วันที่ สิบแปดแน่นอนนะครับผมพี่คิดว่ามันโอเคนะผมก็กิจกรรมอาทิตย์นี้แบบ บึ้มบัมซัมเบ้นะครับผมแน่นอนครับผม และอีกหนึ่งกิจกรรมนะพี่ว่าทุกคนต้อง <coughs> ต้องเอาอ่ะต้องโดนอ่ะพี่พี่ยังอยากได้ทุกคนเป็นชุดสูทนักแข่งนะครับผมเป็นเสื้อนักแข่งนะชุดนักแข่งอ่ะเออปกติจะเป็นสูทสีดำใช่ไหมแต่วันนี้จะเป็นสีขาวผมจะกลับมาไม่จะกลับมาดีมันจะมาในวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนนะครับผมซึ่งนะครับผมมันไม่มันยังไม่เคยมานะครับทุกคน อ่า เนี่ยที่พี่ให้ขึ้นให้ดูนะครับผมก็ ไม่สูตรขาวนะผมเรียบหรูดูเก่ง กล่อง อะไรอะกล่องละเก้าเพชรอ่า อันนี้จะมาแบบกล่องนะทุกคนมาแบบกล่องนะผมเก้าเพชรนะครับผมซึ่งจะมาแบบกล่องอะไรนั่นนะอืมนะครับผมพิเศษสองวันแรกเหลือเจ็ดเพชร อ่า กล่องละเก้าเพชรนะผม สองวันแรกจะเป็นเจ็ดเพชรนะทุกคนก็ พี่อืมพี่คิดว่ามัน มันจะมีการันตีหรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจนะผมถ้าไม่มีถ้าไม่มีแบบแรกก็ โหก็น่าจะเยอะเหมือนกันนะนะครับสำหรับสูตรขาวนี้นะครับผม แล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมนะผมที่จึงไม่หยุดนะทุกคนซึ่งแบบโอ้โหมันมาแบบ เล้ามากนะผมสำหรับทีนี้นะผมวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนนี้นะผมจะมีนะครับผมลุก แบบนี้ไม่ไก่ได้ได้ไงนะผมเป็นชุดก๊อตจินะทุกคน ชุดก๊อตจิไก่นะทุกคนแล้วก็มีชุดอื่นอีกนะครับผมก็วันที่ยี่สิบพฤศจิกายนนี้มาแน่นอนนะครับผมก็น้องๆก็รอดูเลยนะทุกคนพี่ว่ากิจกรรมในอาทิตย์นี้ มันน่าโดนทุกกิจกรรมเลยนะครับผมเดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้ดูนะครับผมถ้าเกิดมันมาพี่ก็จะ อ่ามารีวิวให้ดูเนาะโอเคผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับทุกคนแล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับว่ารอกิจกรรมไหนเนาะโอเคครับผมวันนี้ก็บ๊ายบายครับทุกคนเจอกัน